สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรเพ็ญขายรถไถมือ2จากร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถคันนี้ค่ะ ฟอร์ด 5077 ค่ะ 68 แรงม้าค่ะ จดทะเบียนปี 39 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 39 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ สีสันเป็นสีสันเดิมค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหานะคะ เข้าแล้วนะคะที่ร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ สามารถมาทดลองขับได้ค่ะที่ร้านเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกค่ะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 081-600-4753 ค่ะ ล้อหลังใส่บิดให้ด้วยนะคะ ค่ะส่วนผานหลังค่ะ เป็นผาน 7x26 ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะคะ ฟอร์ดเพลาเดียวนะคะ ฟอร์ด 5077 ค่ะ 68 แรงม้าค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ส่วนหลังคาจะมีขาดนะคะ ทางร้านขายตามสภาพนะคะ แต่รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ ฟอร์ด 5077 ค่ะ 68 แรงม้าค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ เบาะนะคะก็ขาดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะนะคะ แต่รถนี่ค่ะ พร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะเรามาทดสอบการใช้งานกันคร่าวๆนะคะ สำหรับรถคันนี้ค่ะ ค่ะรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 39 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ และมีราคานะคะสุดพิเศษค่ะ จากปกติราคา 195,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 180,000 บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ 0816004753 ค่ะ ร้านเราร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรามีรถไถหลายรุ่นหลายรายการนะคะ มีคูโบต้า ยันมา อิสกิ และแม็กซี่ค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เส้นสี่เลนค่ะ ถนนกันทลมกันทะลักค่ะ ฝั่งนู้นค่ะที่เป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ ร้านเรามีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมัน และผานยกล่องค่ะ ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถมือสองค่ะ นึกถึงเราค่ะร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก่อนจะจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ